บอกลาโอ๊กแลนด์ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าไม่รู้ว่าจะลงมาจากเรือหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ โอ๊กแลนด์ ถ้าไม่ได้ลงจากเรือก็ วันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อไปค่ะไหม อะไรก็ขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะ บัตรที่เราเป็น card นะคะ เป็น key card ที่เข้าห้องนอนเราเนี่ย ตัวนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าจะมีรายละเอียดของพาสปอร์ต แล้วก็มีรูปถ่ายของเราอะไรอยู่ในนั้นหมดนะคะ เวลาเราสแกนบาร์โค้ดเนี่ยก็เหมือนเรา โชว์พาสปอร์ตให้กับ custom ดูนะคะว่า เรามากับทัวร์นี้มากับเรือลำนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นฝั่งนะคะ ขึ้นฝั่งไป ประเทศ Newzealand ได้นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เพียงแต่เราต้องโชว์ตัวนั้นเฉยๆ แต่ว่า คือทุกที่เนี่ย ที่เราขึ้นฝั่งแล้วเราก็กลับเข้ามาใช่ไหม เราจะใช้แค่ card ใบเดียว แต่ว่าฝั่งโอ๊กแลนด์เนี่ย พอตอนขึ้นมาเนี่ย คือเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ custom ด่านแรกเนี่ย เขาไม่มี คอมพิวเตอร์ที่จะมาเช็ค รูปถ่ายเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องมี ไอ ดี ว่าโชคดีว่าอะไรก็มี มี ไอ ดี card ที่มีรูปเราก็โชว์ประกอบกันไป แล้วก็ก็ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็มาผ่านด่าน custom จริงๆ ก็ตรงที่ อีกด่านหนึ่งนะคะ custom อีกด่านหนึ่งนี่ก็ เราก็ต้องต้องมีการเช็คกระเป๋าสแกนกระเป๋าเหมือนกันขึ้นเครื่องบินเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็มาอีกด่านหนึ่งค่ะ ด่านไหนล่ะคะ ด่านจะขึ้นเรือนะคะ แล้วเขาจะมีที่สแกนสแกนบัตรเราจริงๆ คือบัตรห้องนอนของเรานะคะ ว่าเราอยู่ห้องนอนไหน ตรงนั้นเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดของเราทั้งหมดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปโชว์รูปภาพรูปถ่ายอะไรของเราทั้งสิ้นนะคะ มันจะขึ้นมาอยู่ในนั้นเลยนะคะ แล้วเราก็เข้ามาในนี้ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยมิน่าละตอนที่ว่าเราขึ้นเรือมาเนี่ย บัตรตัวนี้สำคัญมากเลยนะ ตั้งแต่เราจองเราจะต้องมีรายละเอียดของ อ่า อุ้ยตายละ <laughs> ต้องหันกล้องหนีลืมลืมไปเลยนะคะว่ามันมีเราผ่านคาสิโนนะคะ อะไรก็ไม่แน่ใจว่า เวลาเราเข้าไป ผ่านตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะ มีผลอะไรกับกับ กับในในคลิปของเราไหมนะคะ แล้วก็เดินคือ section ของเรามันจะต้องผ่านตัวนี้อยู่แล้วไง นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ section ขึ้นขึ้นลิฟต์ไปที่ section ของเรานะเลยจะขึ้นลิฟต์ห้องแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีใครอยู่ห้องนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นบ่ายโมงพอดีก็ดูสิคะ ตู้อะไรก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ แม้กระทั่งพนักงานเขาก็คงจะพักเที่ยงเนาะอะไรก็จะ ขึ้นไปที่ชั้นเก้าค่ะ ไปบัฟเฟ่กันนะคะ เขาก็จะมีอาหารให้ทาน ก็คงจะทานพวกสลัดพวกผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะตั้งแต่เมื่อเช้าก็ยังอิ่มอยู่ แล้วเมื่อกี้เพื่อนก็เลี้ยงนะคะ ฮอตช็อกโกแลต เพราะว่า โทษทีค่ะ เพราะว่าการที่เราจะไปนั่งในแมคโดนัลล์เนี่ยไปใช้ Wi-Fi ฟรีอย่างเงี้ย มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาเนาะ แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจ่ายค่าฮอตช็อกโกแลตให้เธอ เพื่อนก็ดีเขาเป็นเป็นรุ่นพี่นะคะ เป็นรุ่นพี่ก็ส่วนมากก็จะเป็น senior กัน แต่น่ารักกันมากเลยนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวจะออกไปชั้นเก้าแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศก็แบบว่า เรียกว่าอะไร humidity มากนะคะ humid มากเลย ร้อน แล้วก็ ทุกคนนะคะ ลงเป็นที่แผ่นดินใหญ่หมด น้อยที่จะอยู่บนเรือนะคะ น้อยมากเลย เงียบเหงามากนะคะ ไม่มีใครเล่นปิงปองนะคะ โต๊ะปิงปองก็ยังอยู่ ไม่มีใคร ว่ายน้ำ เล่นน้ำกันนะคะ ทุกคนขึ้นไปบนแผ่นดินใหญ่กันหมดแล้วนะคะ แล้วแม้กระทั่งลูกเรือนะคะ ลูกเรือวันนี้ได้ขึ้นแผ่นดินใหญ่กันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะ เนี่ยออกมาข้างนอกแล้วก็ตาหยีกันนะคะ เพราะว่า แดดแดดไม่ไม่ไม่ใช่แดดจ้านะคะ แต่ว่าแบบ มันเป็นแดดที่แบบไหนอะ พูดไม่ถูกอะ ของหวานสำหรับเสิร์ฟบัฟเฟ่นะคะ ชามเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ อยากให้เขาเห็นนะคะว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ อย่างเงี้ย bread and butter pudding you see
What do they call them?
you see on the hot plate
White, red, yellow, black.
เนี่ย แล้วก็ที่นิยมมากเลยไอศครีมโคนนะคะ ทุกคนเสร็จบัฟเฟ่ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีตัวนี้ติดมือออกไปนอกนอกห้องอาหารนะคะ